ครับสำบายดีพี่น้องป้องปายเอ้ยอายสายหญิงกล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้ายพี่น้องทางโซนยุโรปและก็พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮา ทักทายสบายดีพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านทักทายสบายดีพี่น้อง FC ทั้งผู้ใหม่และกับผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดุ่ยยูเซอร์เนาะครับเนาะสำหรับคลิปของการทำสวนองุ่นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ คลิปของเฮามื้อนี้หรือว่าองุ่นของเฮามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอด64วันพี่น้องเนาะครับเนาะตามที่เมื่อวานนี้นะครับเนาะผมได้ ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับ การโน้มหรือว่าวิธีการโน้มกิ่งองุ่นเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้พี่น้องเราสังเกตได้ว่า เราได้ทำการโน้มเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาโน้มเลยได้พี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ในการโน้มกิ่งองุ่นหันนะครับเนาะซึ่งผมได้เว้าไปในเมื่อวานนี้ว่า เราจะรอให้เขาเดินทางมาถึง10ข้อตานะครับเนาะ10ข้อตา10ข้อตาแต่ว่าตอนนี้เขามาได้6ข้อตานะครับ6ข้อตาแล้ว เราก็เริ่มโน้มนะครับในการโน้มหัน มีแม่นเอาแจบมาเธอเดียวได้พี่น้องเอ้ย นะครับมื้อนี้เรามาพูดคุยถึงประเด็นนี้แหละครับเรื่องนี้ ในการวางแผน เดิน กิ่ง นะครับวางแผน ถ้าเรามาวางแผนนะเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องมีการวางแผนนะครับ ว่าง่ายกับเขาเขียนแผนไปล่วงหน้าแล้วก็วางแผนแล้วก็ดำเนินการทำตามแผนที่เราได้วางไว้เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ผมพยายามโน้มลงมาเลยได้พี่น้องเอ้ยโน้มลงมาเพื่อที่จะ ให้เขา ค่อยๆนะครับค่อยๆได้พี่น้องเอ้ยมีแม้นว่า เอาเถอะแจบมับเธอเดียวเรียบร้อยได้หักตับนะครับเนาะแล้วการโน้มนะครับเนาะการโน้มหรือว่าวิธีโน้มนะครับก็โน้มปกตินะครับเนาะแต่โน้มเวลาไหน แต่ด้วยแล้วว่ามื้อนี้นะครับเนาะ ผมโน้มตอนเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับตอนแดดแห้งๆนะครับ การเขาจะอ่อนๆเนาะตอนแดดแห้งนี่เขาจะอ่อนนะครับแล้วโน้มลงมาแรงไหมแค่ตึงมือนะครับ แค่ตึงมือ ถ้าเขาสู้มือปุ๊บให้หยุดทันที แล้วก็มัด คล้องไว้ประมาณนี้พี่น้อง คล้องไว้ประมาณนี้ บัดทีนี้ ข้างนี้ก็คือกันครับแค่เอาลงมาตึงมือได้พี่น้องเลยนะครับเนาะแค่ดึงลงมาแค่ตึงมือก็พอนะครับ อย่าให้เขาสู้มือนะครับถ้าเขาสู้มือนี่แสดงว่าเขาจะมางัดตรงนี้หานะพี่น้อง นี่คือการวางแผนของผมในการเดินยอดนะครับเนาะ และ ต้นนี้เหมือนกันครับต้นนี้ S48 นะ S48 ต้นนี้ทำไมผมถึงกล้าที่จะโน้มเขาลงมาเลย เพราะว่าฝั่งกันนี้มันไม่ได้งัดนะฮะฝั่งกันนี้เราปล่อยเลยนะครับเราปล่อย เพราะว่า เอสเพอคือปล่อยอิตาดุย นะครับมันมีสาเหตุนะครับเนาะ ยอดนี้จะเดินอยู่ ลวดเส้นที่1นะครับเฮาไม่ได้นับตัวไหนเนาะพี่น้องเนาะเส้นที่1ยอดนี้จะมา ลวดเส้นที่2คือเส้นนี้ เราจะสลับฟันปลานะครับเราจะสลับฟันปลาคือเราวางแผนไว้แล้วถ้าเราไม่วางแผนนี่ เขาจะสวนกันอึกกระทึกเพราะว่าต้องเข้าใจว่าองุ่นของผมอุ้ยขออนุญาตเว้าไทยนะฮะ <laughs> ขออนุญาตเว้าไทยนิดหนึ่งองุ่นของผมนะปลูกในระยะชิดนะครับ ปลูกในระยะชิดต้องวางแผนการเดินยอดหรือว่าเดิน กิ่งหลักกิ่งใหญ่ กิ่งใหญ่ดีๆนะครับเราต้องวางแผนดีๆถ้าไม่งั้นมันก็ยุ่งหายกว่าไก่เตะไหมไม่ใหญ่พู้นแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เนาะมันก็ยุ่งอะไรได้พี่น้องเลยเพราะว่า ถ้าเราไม่วางแผนนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นเขาจะมาซนกันอึกกระทึกนะครับ อันนี้ก็ออกมาได้ <laughs> น้อยหนึ่งฝั่งนี้ออกมาได้ไม่ถึงเม็ดฝั่งนี้ก็จะมาสวนกันแล้วบัดนี้กิ่งแขนงก้างป่าเขาจะมาสวนกันอึกกระทึกเลยนะครับ ถ้าเราไม่วางแผนนะครับอันนี้ผมวางแผนเรียบร้อยแล้วนะครับ กิ่งนี้ก็จะเดินทางไปฝั่งโน้นและกิ่งนี้ก็ไม่ได้อยู่เส้นที่เส้นหนึ่งของลวดนะฮะมาอยู่เส้นที่สองนะครับของลวด ระวังแผนดีๆนะครับถ้าไม่งั้นหยุ่งหายก็ไกลเตะไหมไม่ใหญ่ <laughs> เนาะ แล้วกิ่งหลักกิ่งนี้นะฮะ เราจะปล่อยให้เขาเดินทางไปยาวขนาดไหน ในแผนที่ผมวางไว้นะครับ ผม จะให้เขาเดินทางไปอยู่ที่3 เมตรนะครับ3 เมตรก็คือ ตามท่อแป๊บเนี่ยพี่น้อง ตามท่อแป๊บมาเลย แล้วก็จะมาตัดยอดอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ แป๊บประปาตรงนี้ สีเหลืองๆนี่เราจะมาตัดยอดเขาอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือการวางแผนนะครับถ้าไม่งั้นมันก็ ถ้าเราไม่ได้ตัดยอดหรือไม่ได้หยุดยอดเขานะครับเขาสิปล่อยให้เขายาวออกไปเลยก็ไม่ได้พี่น้องเอ้ย เขาต้องตัดยอดเขาเพื่อที่จะเลี้ยงกิ่งแขนงก้างปลากิ่งแขนงก้างปลาคือกิ่งที่เราจะเอาผลผลิตจากเขานั่นแหละนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ เขาก็เดินทางออกมาได้ประมาณนี้แหละ6 ข้อ เขาก็นับไปเนาะพี่น้องเนาะกะระยะทางในการเดินไปฮอด3 เมตรเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะประมาณเกือบ เดือนที่3น่าจะเต็มนะ <laughs> 3 เดือนพูดแล้วพี่น้องเอ้ยก็เหลือเวลาอีกเดือนนึงก็มาลุ้นกันว่า ในระยะเวลา1 เดือนนะครับเนาะที่เรานับอยู่ตรงนี้ ได้6 ข้อแล้ว3 เดือนอีกเดือนนึงเขาจะเดินทางไปถึง3 เมตรไหมนะครับเขาจะเดินทางไปถึง3 เมตรไหมนะ แล้วต้นนี้นะครับต้นนี้ที่กำลังขึ้นนะครับในการวางแผน ยอดตัวนี้ ก็จะมาขึ้นลวดเส้นที่1นะครับไม่นับเส้นในนะฮะมาขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เดินทางไป3 เมตรเช่นกันครับ3 เมตรนั้นเขาจะไปหยุดอยู่ตรงไหนนะครับ3 เมตร ของเขาก็จะมาหยุดอยู่ตรงนี้พี่ๆเพื่อนๆ อาจจะมาหยุดอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เขาจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ คือเขาจะไม่สวนกันนะครับเราทำถนนให้เขาไม่ให้เขาสวนกัน แล้วพี่ๆเพื่อน จะสังเกตนะครับยอด ตัวนี้ พุ่งออก แต่ ยอดนี้มันหายไปไหน ยอดนี้ไม่มีนะครับยอดนี้มีแต่ใบพะวอออกมา อ้าว มันเป็นอย่างนี้ อย่าฟ้าวไปตกใจนะครับถ้ามันเป็นอย่างนี้ คือ เขาคือบพุ่งยอดออกมาแล้วถ้าเรายังไม่เคยพบไม่เคยพอเราจะตกใจมาโอ้ยเชื้อราหรือเปล่าเพี้ยไฟลายแดงหรือเปล่ามาเข้ายอดองุ่นเรา แล้วทำให้ยอดของเขาไม่เดินออกมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับพี่ๆเพื่อนจุดนี้ผมพอเข้าใจแล้วล่ะ มาดูกันพี่ๆเพื่อน มันมีอยู่นะครับจุดนี้สาเหตุที่ <laughs> นี่มาดูต้นนี้ครับพี่ๆเพื่อน เขาจะมีใบสองใบใน ข้อตาเดียวแต่มันจะเป็นข้อตาซ้อนนะครับเนี่ยเห็นบอกพี่น้อง ขออนุญาตเว้าไทยผสมภูไทยนะฮะ <laughs> เขาจะมีข้อตาซ้อนเห็นบอกพี่น้องเขาจะมีตาสองข้างเลย นะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งก่อนเนี่ย กล้องโมโฟกัสบอกเนี่ยเขาจะมีตาข้างนี้แล้วก็ตาข้างนี้มีสองใบ ในข้อเดียวแต่ข้อที่สองก็มันกระชั้น มันติดกันมากนะครับเนี่ยตรงนี้ ผมก็เลยอ๋อ นะครับถึงบางอ้อ ที่แรกผมก็ตกใจนะครับเฮ้ยยอดเรามีปัญหาหรือเปล่าองุ่นเรามีปัญหาหรือเปล่า นะครับ เหมือนกันกับตรงนี้เหมือนกันกับยอดนี้ที่เขาออกมาแล้ว เขามีใบสองใบ ในข้อตาเดียวนะครับนี่คือตรงนี้นะฮะพี่ๆเพื่อน เขามีใบสองใบเลยนะ เราไม่ต้องไปตกใจนะครับ เราไม่ต้องไปตกใจคือยอดเขายังไงเขาก็เดินออกมาแต่ว่าเขามีสองใบในข้อตาเดียวนั่นแหละ นี่คือ พูดให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันเนาะเพราะว่าผมเองก็เคยตกใจมาก่อน <laughs> ว้าวไทยตกใจนะครับ แล้วทีนี้ เรามาพูดถึงการวางแผนที่จะให้เขาเดิน นะเดินทางในการเดินทางนะครับ มันจะสวนกันอยู่ตรง ต้นหลัก ก็คือต้นกลางนี่แหละฮะต้นหลักกลาง ก็คือต้นนี้นะฮะต้นนี้จะไม่ได้ตัดยอดนะครับพี่ๆเพื่อน ต้นนี้คือต้น สุดท้ายหรือว่านั่นแหละ ต้นสุดท้ายนะและเราไม่ได้ตัดยอดเราจะปล่อยให้เขาเดิน ให้เขาเดินไปตามท่อแป๊บเลยนะครับ เดินไปตามท่อแป๊บตรงนี้ มาประมาณ4 เมตร 50นะครับ4 เมตร 50แล้วเราค่อยมาทำการตัดยอดก็จะมาตัดยอดอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ ไม่ปล่อยให้ถึง6 เมตรนะครับถ้า6 เมตรผมกลัวเขาจะเลี้ยง ยอดไม่ไหวนะครับแต่ถ้าเป็นต้นที่เราออก สองกิ่งต้นนี้ข้างละ3 เมตรก็6 เมตรนะครับ ในความรู้สึกผมนะครับผมขออนุญาตออกตัวนิดหนึ่งพูดแล้วว้าวไทยอีก <laughs> เนาะ ในความรู้สึกผมคิดว่าน่าจะให้เขาอยู่ที่ประมาณ4 เมตร 50นะครับแล้ว ต้นที่ออก2แขนงกิ่งบน2แขนงนั่นแหละกิ่งใหญ่นั่นแหละน่าจะให้เขาอยู่ที่ข้างละ3 เมตรนะครับถ้าเขาดูแล ถ้าเขา อาหารเขาสมบูรณ์ดี มันก็น่าจะได้นะพี่น้องเนาะแล้วที่เราเข้าใจกันก็คือองุ่นเขาอยู่ได้ หลายปี15 ปีขึ้นไปนะครับ ความใหญ่ความโตของเขา โอ้15 ปีไม่ธรรมดานะครับแต่นั่นแหละคือเราสามารถตัดพุนตัดกิ่งอะไรได้เราตัดแต่งได้ ก็มาลุ้นมาดูกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย <laughs> ขออนุญาตเว้าภาษาผู้ไทยเดี๋ยวพี่น้องเนอะเอ้ยจักละเว้านี่เลยแหละมาลุ้นมาเบิ่งกันไปว่าสิ่งที่เราคิดคำนวณ วางแผน เดิน ยอดเดิน เรียกว่าลำต้นหรือว่าเนาะ ลำต้นเดินต้นเดินยอดเขาที่เราวางแผนไว้ที่เราคิดคำนวณไว้ นะครับว่าเขาจะต้องเดินไปอย่างนี้อย่างนี้ เฮาก็เอ็ดไปตามแผนที่เฮาได้วางไว้และก็ตารางที่เฮาได้ขีดเขียนไว้มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะวันอาทิตย์วันนี้ เฮาก็เลยได้ทำการฉีดพ่นนะครับเนาะแมมมอสเขียวแล้วก็เชื้อราไอป้องกันเชื้อราเพี้ยไฟไล่แดงตามปกตินะครับในตารางนะครับเนาะในตารางจะเขียนไว้ชัดเจนและเราก็จะดูแลเขาชัดเจนเหมือนกันครับ วันนี้วันอาทิตย์ ก็จะทำการฉีดพ่นนะครับเบื้องยอดพี่น้อง ยอดเขายังน้อยเนี่ยยอดเขากำลังขึ้นกำลังเนี่ยกำลังพี่วี <laughs> อะไรกำลังแพ้แวะออกมานะ ตอนนี้ ยอดกิ่งก้างปลาคือว่าแขนงก้างปลาตอนนี้นับได้1 2 3 4 5 6นะครับ6เลยได้6แขนงก้างปลาที่จะออกมา ถ้าเขายาวไปถึง3 เมตรเราก็นับดูนั่นแหละพี่น้อง ว่ามันจะได้กี่แขนงก้างปลา กิ่งที่เราจะเก็บเอาผลผลิตเขานะครับ ตอนนี้คือเราปล่อยไปก่อนเพราะว่าเรายังไม่สามารถที่จะไปตัดยอดเขาได้ยังเดินทางไม่ถึงนะครับ ผมก็อยากจะให้ถึงเร็วๆนั่นแหละพี่ๆเพื่อนๆเยอะฮอดเร็วๆเยอะตัดยอดหรือว่าอยากจะหยุดยอดนั่นแหละครับเนาะ ผมไม่ได้ว่าเบรกได้ผมตัดเลยได้ เพื่ออะไรถ้าเราได้ตัดยอดเขาเร็วเขาก็จะมาเลี้ยง ยอดแขนงก้างปลานี่นะ แล้วเราค่อยไปสะสมอาหารตอนนั้นนะครับพูดแล้วเบาคือจะได้สะสมอาหารมาได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องเป็นแบบนั้นแม่นบอกพี่น้อง องุ่นนะครับเนาะ ตามที่ผม ศึกษาเรียนรู้มากับพอสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ยปีหนึ่งนะครับ <laughs> กับการหมกมุ่น ผมใช้คำว่าหมกมุ่นนะครับในการศึกษาหาข้อมูลในการ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับองุ่นผมใช้เวลาอยู่ปีหนึ่งนะครับใช้เวลา1 ปี ก่อนที่จะตัดสินใจเอาเงินหมื่นที่รัฐบาลให้มา เอามาลงกับองุ่น <laughs> มันละเรียบร้อยเรื่องมันละได้เนี่ยเลยกะ <laughs> เขาก็ยังมีอยู่จักนะ กระจอบท่าเบิ่งว่าสิ่งที่เราคาดฝันสิ่งที่เราวางแผนสิ่งที่เรา วาดฝันไว้ว่าองุ่นของเราจะต้องเต็มค้าง <laughs> เต็มโรงเรือน มันจะเป็นไปตามนั้นไหมเราจะทิ้งเงินหมื่น อันไปดีดอกเฉยๆหรือเปล่า เนาะเฮาก็มาลุ้นมาเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องก็มาเบิ่งยอดอีกต้นหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้กำลัง ที่ผมได้เว้าไว้ใน2 มื้อก่อนนะครับเนาะ ในคลิปเขาอยู่ตรงนี้2 วันที่แล้ว ตอนนี้เขาขึ้นแล้วนะฮะพรุ่งนี้หรือว่าตอนเย็นน่าจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าผมถ่ายคลิปพรุ่งนี้น่าจะข้ามเหล็กไปแล้วข้ามแล้วขึ้นแล้วนะฮะ ก็ขึ้นค้างอย่างว่านะครับ ขึ้นค้างได้ดีมาก ทุกต้นนะครับ น่าจะ 70 วันนะครับ70 วันขึ้นค้างทุกต้นแน่นอนแต่ว่าระยะเวลาในการเดินทางเพื่อที่จะ เดินยอด ไปตามแผนที่เราได้วางไว้นั้น มันเป็นสิ่งที่ผมเรียกว่ามันเป็นอุปสรรคนั่นแหละครับพี่น้องอุปสรรคในการปลูกการเลี้ยงกันอะไรก็แล้วแต่มันมีเวลาเป็นตัวกำหนดนั่นแหละพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้เราก็สรุปนะฮะสรุปมาที่ การโน้มกิ่งโน้มยอดนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ก็จะมาให้พี่ๆเพื่อนดูอีกทีนะครับบทสรุปนะครับนั่นก็คือการโน้มกิ่งเราโน้มเวลาไหน โน้มเวลาแดดแรงๆนะครับแล้ว โน้มไม่ใช่เอาทีเดียวนะครับ เราโน้มแค่ตึงมือนะครับ แค่ตึงมือเราอย่าให้เขาสู้มือนะครับถ้าเขาสู้มือเขามีโอกาสจะหักได้นะครับแต่ถ้าเราเอาลงมาแค่ตึงมือนิดนึง แล้วยอดของเขาก็จะ ค่อยๆก้มลงไปแล้วเราค่อยดึงให้เขาเจ็บลงมา <laughs> อะไรตะดุยเจ็บว่า เจ็บมับมานะพี่น้องเว้าภาษาบ้านเจ็บมับก็คือลงมาติด ลงมามัดใส่นี่ถ้าเขายาวออกมาอีกเรื่อยๆยังไงเขาก็ต้องยาวมาตามที่เรากำหนดไว้แล้วเพราะเราได้วางแผนไว้แล้วเราโน้มเขาแล้วนะครับ <laughs> แจบมับโอ้ยค่อยได้อยากหัวเจ้าเว้าดิตาดุยอะไรก็ไม่รู้อะไรแจบมับท่านเอ้ยเนาะพี่น้องแล้วลงมาเธอเดียวจำแหวเลยก็มีได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เหมือนกันแต่ทำไมตรงนี้ตอนนี้ทำไมยังไม่ยาวเลยทำไมตาดุยถึงกล้าที่จะมัดเพราะว่าฝั่งนี้เราปล่อยเราไม่งัดนะครับอย่าไปงัดนะครับถ้างัดนี่ <laughs> เรียบร้อยนะครับมีสิทธิ์หักเปาะนะครับถ้าเรางัดเขาแล้วตรงนี้เราจะปล่อยให้เขาเดินข้ามมาฝั่งนี้แล้วก็มาลงที่ลวดเส้นที่2นะครับ เราวางแผนไว้อย่างนี้นะครับพี่เพื่อนแล้วการเดินยอดการอะไรถ้าเราวางแผนเป็นอย่างดีเราจะ ดูแลง่ายแล้วเขาก็จะไม่ยุ่งนะครับ <laughs> คันมีวางแผนแต่ส้นกันเล่นพี่น้องเนี่ย ถ้าเราไม่ขยับออกมา สลับฟันปลาตอนนี้เขาชนกันแล้วนะครับนี่ยอดนี้กับยอดนี้ชนกันแล้ว นะเพราะว่าปลูกในระยะชิดเราต้องวางแผนนะครับเอาละพี่น้องป้องไปไอ้สายยิงเนาะขอบคุณขอบมกขอบเจออย่าลืมได้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแชร์เอาไว้นะครับเนาะดูแลไปน้ำกันปูองุ่นเนี่ยศึกษาเรียนรู้ไปน้ำกัน ว่ามันเป็นในเลยผมเองก็เยอะเห็นพี่น้องก็เยอะเบิ้งว่าสิ่งที่ผมทำถ้ามันถึง5 เดือนเขาจะไปถึงไหนถึง7 เดือนเขาจะไปถึงไหน ล่อส้มล่อเบิ้งไปน้ำกันศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายอีกเทื่อนึงก่อนจบขอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะอยู่ดีมีแห้งกินข้าวแซ่บนอนหลับความเจ็บมีเฮอใดความไข้มีเฮอมีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองหาเงินได้มันๆกันคู่คนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากมายบ๊ายบายครับผมพอกันใหม่คลิปหน้ามืออื่นมีได้ไก่เดี๋ยวพี่น้องให้ลงคลิปเพื่อพี่น้องเบิ้งคู่มืออัปเดตองุ่นวันต่อวันครับผม